สามร้อยคนพี่น้องข้าวผัด แต่แนวแสบๆพี่น้อง แต่ว่าราคาสูงสูง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้ผมมาห้างในตำนานเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือห้างมาบุญครองนะครับ แต่ก่อนนี่ดังครับได้ครับห้างมาบุญครอง บ่ได้มาหลายปีแล้วพี่น้อง มื้อนี้เฮามาเบิ่งกันว่าห้างมาบุญครองนี่ สิคือเก่าบ่ครับ สมัยก่อนผมมาเป็นอัน เด็กเสิร์ฟอยู่ร้านอาหารเด้อยู่หม่องแถวนี้แหละครับ อยู่แถวมาบุญครองนี่แหละครับตะกี้วัยรุ่นนี่ยางนี่เว้ยดาลงดารามายางนี่เด้ครับ สมัยนั้นเด้ครับ ยุคเก้าสิบนะครับ ถือว่าเป็นห้างที่ดังครับ นักร้องดังๆก็ได้มาลองอยู่นี่แหละครับ อยู่ห้างมาบุญครอง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันครับว่าห้างมาบุญครองนี่สิคือเก่าบ่เป็นห้างในตำนานนะครับ ไปกันพี่น้องลุยลุย เข้ามาแล้วพี่น้องมาเบิ่งกันว่า ห้างในตำนานเพิ่นสิขายหยัง ห้างนี่ถือว่าเป็นห้างที่เก่าแก่เด้อครับพี่น้อง ห้างมาบุญครอง โอ้กระเป๋าเพิ่นไหมคืองามเถอะวะ ห่วยเชิญนั่งฟรีว่าซั่น อันนี้เพิ่นขายหม่องนั่งแนวนั่งครับ โอ้ เสื้อผ้าก็หลายเด้อพี่น้องเสื้อผ้า อ๋อน้ำผลไม้ครับน้ำผลไม้ ขนม อ๋อ ผลไม้ครับพี่น้องสองร้อยคนนี้ร้อยสองร้อยคนนี้ นี่ปูอัด ไก่ทอด ปลาหมึกทอด กุ้งเทมปุระ โอ้ สามร้อยคนพี่น้องข้าวผัด แต่แนวแสบๆพี่น้อง แต่ว่าราคาสูงสูง ต้มยำกุ้งสามร้อยห้าสิบ มองนี่เป็น ของที่ระลึกครับ อ่าดนตรีเพิ่นให้เจ้าฟ้อนใส่เถอะ นี่ครับ เฮ็ดจากกะลาบักพร้าวครับ นี่ก็เป็น ของ gift shop ครับ ก็ส่งตัวละสองร้อยพี่น้องส่ง ตัวละสองร้อย นี่พวกไอ้ เพชรพวกพลอยพวกไอ้ต่างหู เสื้อผ้าครับ อ่าเป็นพวกขนมพี่น้อง หกสิบห้า นี่ครับเป็นเค้กตรงนี้เป็นเค้ก สมกับเป็นห้างในตำนานพี่น้อง คนก็หลายเลยคนก็หลายคือเก่าอยู่ นี่เป็นงานถักข้อมือเป็นตังหูก็มีครับเป็นตังหู เป็นงาน gift shop หนึ่งชิ้นสามสิบเก้าบาทสามชิ้นร้อยครับ นี่เสื้อผ้าครับตัวละร้อยยี่สิบตัวละร้อยครับ นี่ก็คือบรรยากาศสั้นแรกเลยครับพี่น้องของ ห้างมาบุญครองครับเดี๋ยวเข้าขึ้นไปเบิ่งอีกกูดูมันสิคือกันบ่ สั้นที่สองไหม เดี๋ยวขึ้นไปสั้นสองครับ ชั้นที่สอง โอ้โอ้นี่ชั้นแรกพี่น้องบางหันมันสั้นเอียงก็สั้นล่างสุด นี่ นี่นี่เขาเอิ้นสั้นหนึ่งสั้นนี่ นี่ครับบรรยากาศสั้นหนึ่ง ก็สิมีตลาดอาหารละพี่น้อง ร้านอาหารญี่ปุ่นญี่ปุ่น สิมีร้านทองร้านใดล่ะครับ บรรยากาศก็เหมือนห้างทั่วๆไปแล้วพี่น้องครั้งแรกผมนึกว่าห้างมาบุญครองนี่สิเหงาหงอยบ่แม่นเด้ครับพี่น้อง โอ้คึกคักคือเก่าครับ ขายของกันหลายคือเก่า คือสมัยตะกี้เลยครับ นักท่องเที่ยวก็หลายครับนักท่องเที่ยวก็หลายเนี่ย บรรยากาศ บรรยากาศคึกคัก นี่คือบรรยากาศห้างมาบุญครองในยุคปัจจุบันเด้พี่น้อง อันนี้ถือว่าเป็นห้างที่ อยู่โดนเด้ครับเป็นห้างเก่าแก่ครับอุ่นมีหลายสันอยู่เด้ นี่คือบรรยากาศล่าสุด ใครสิคิดว่าห้างมาบุญครองนี่ตกยุคบ่แม่นเด้อพี่น้อง คึกคักคือเก่า ขึ้นมาแต่ละชั้นนี่ขายของบ่คือกันเด้อพี่น้อง จัดเป็นหมวดเป็นหมู่ดี นี่ก็เป็นพวกเครื่องประดับครับ เป็น gift shop เครื่องประดับ เสื้อผ้าโอ้หลายครับ สันใครอยากกินอาหารการกินก็สันล่างสุดแหละครับ มีอาหารการกิน ถ้าขึ้นมาพวกนี้ก็เน้นไปทางเครื่องประดับเสื้อผ้านาฬิกาแว่นตาพวกนี้แหละครับ พวกกระเป๋ากระเป๋า ตอนนี้ผมก็ออกมาด้านนอกแล้วพี่น้อง ผมบ่ได้พาเบิ่งทุกชั้นเด้อครับ เพราะว่ามันคล้ายๆกันเบิดนะครับพี่น้องคล้ายๆกัน นี่อยู่ด้านนอกก็สิมีอาหารการกิน มีปลาหมึก มีหอยแครง มีกุ้งครับ
Salen de Las Vegas con un buen
นี่เป็นด้านนอกครับ
y de cosas.
อาหารการกินก็หลายพี่น้อง
Pues solo bolsas.
กุ้งตัวใหญ่ๆครับ มีโอกาสก็มากันได้นะครับห้างมาบุญครอง ด้านนี้ก็สิบ่คือเก่าครับ สมัยผมมาอยู่ร้านอาหารแถวนี้มันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับ นี่ครับก็เปลี่ยนไปหลายอยู่ครับสำหรับ ห้างมาบุญครองหรือว่าแถวสยาม เออนี่อย่างละสยามสแควร์ว่าแต่กี้ คือผิดขออภัยด้วยครับพี่น้อง ก็ถือว่าห้างในตำนานกะ คึกคักคือเก่าครับผมและนักท่องเที่ยวกะหลายครับพี่น้อง วันนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามมารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำเด้อสิได้มีกำลังใจในการไป ตลาดต่างๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ก็ถือว่าตลาดนี้เป็นตลาดตำนานนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ